สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอล้อแท้ติดรถคลิปแรกนะครับของเย็นวันนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Chevrolet Captiva นะครับเป็นล้อขอบ 19 ตัว Minor Change นะครับตัวนี้ติดอยู่กับยางฮันคุกตรงรุ่น นะครับก็สินค้าพร้อมเปลี่ยนเลย นะครับตัวนี้นะครับเฉพาะยางถ้าคุณลูกค้าไปเบิกใหม่ก็เกือบ 30,000 บาท นะครับ4เส้น นะครับถามว่าทำไมมันแพงทั้งที่มันเป็นยี่ห้อฮันคุก ก็เพราะว่ามันเป็นล้อขนาดขอบใหญ่ นะครับแล้วก็ยางพวกนี้เป็นยางของสำหรับรถ SUV นะครับมันมีราคานะครับเพราะว่ายางเขาต้องทำมาเพื่อรับน้ำหนักมากกว่ารถปกติ นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อ นะครับตัวนี้นะครับเป็นล้อแท้ นะครับมีตา GM หรือ General Motor นะครับเป็นล้อขอบ 19 กว้าง 7 นะครับ Offset อยู่ที่ 45 ตัวนี้เขียนเป็น Inset นะครับก็ค่าเท่ากันนะครับ ตรงกลาง นะครับลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้นะตัวนี้เป็นสเปค5รู114.3 นะครับใส่กับรถ Captiva ได้ทุกคันล้อตัวนี้คุณลูกค้าไม่สามารถใส่กับรถ Chevrolet Cruze ได้นะครับอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับลูกค้าหลายท่านมักจะเข้าใจผิดว่ามันใส่ด้วยกันได้มันใส่ร่วมกันไม่ได้ นะครับสนใจทักมาได้เลยนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเจนทะเล21หรือ21มา200เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมฝากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ